สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อาพรค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าขาวม้าสองเซตคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ ผ้าขาวม้าสองเซตค่ะ คุณลูกค้าค่ะหนึ่งเซตแปดร้อยบาทหนึ่งเซตแปดร้อยบาท วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับสองเซตนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้ผ้าขาวม้าสวยๆนะคะ ถึงสิบผืนค่ะ คุณลูกค้าขาจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ นุ่มก็แพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปทำเป็นของขวัญของฝากนะคะ สั่งซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าก็สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าอยากช็อปอยากเลือกสีผ้านะคะ เหมือนคุณพี่อาพรใช่ไหมคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน สามารถบอกได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปตัดเย็บได้เลยนะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดในวันนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าสวยไหมจ๊ะใส่สบายมากๆด้วยนะคะ อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ อัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถสั่งซื้อผ้าแล้วไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะตัดเย็บเองได้ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางมีช่างประจำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะหรือว่าตัดเองนะคะ เป็นช่างอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเนาะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าก็แจ้งกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ ก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น คุณลูกค้าขาเดี๋ยวเดือนกันยายนจะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณ คุณลูกค้าสามารถนะคะ ติดต่อสั่งซื้อจัดทำเป็นของที่ระลึกงานเกษียณคุณลูกค้าจ๋าป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะจัดทำให้นะ ของที่ระลึกงานเกษียณ ใส่ชื่อใส่ตำแหน่งใส่ชื่อโรงเรียนอะไรใดๆ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าคะห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะแต่ทางร้านขออนุญาตเป็นคนเลือกสีให้ ขออนุญาตคละสีให้ไม่ได้ให้เลือกนะ คุณลูกค้าค่ะถ้าสั่งซื้อ ห้าสิบ ชิ้น ราคาชิ้นละนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ สั่งซื้อ ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปคุณลูกค้าค่ะทางร้านขออนุญาตคละสีให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ เน้นสีสันสดใส เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะคุณลูกค้าค่ะช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเราต้องนะคะมอบนะคะเป็นสีสัน colorful ทั้งหมดคุณลูกค้าคะเดี๋ยวนุ่มจัดให้ รับรองถูกใจแน่นอนรับรองนะคะ ถูกใจคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้นะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะ รับสองเซตนะคะ วันนี้หนึ่งออเดอร์นะคะเกินห้าร้อยบาทคุณลูกค้าก็จะได้รับนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาถุงผ้าค่ะจะเป็นถุงผ้าบิดช็อปคุณลูกค้าขาแถมฟรีนะแถมฟรีถุงผ้าบิดช็อปฟรีเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหนึ่ง หนึ่งใบต่อหนึ่งสิทธิ์หนึ่งใบต่อหนึ่งสิทธิ์ค่ะคุณพี่จ๋างานนะคะกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยนะคะแล้วก็วัสดุนะคะผ้าที่นำมาใช้นะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยนะคะพรีเมียมเลยขออนุญาตใช้คำว่าพรีเมียมได้เลยคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเนาะสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะตั้งแต่ยอดสั่งซื้อตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะถุงผ้าฟรีอีกหนึ่งใบเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปนะคะเหมือนคุณพี่อาพรเนาะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาญจนบุรีคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะผ้าขาวม้าเราก็ยังมีให้เลือกอีกหลายเฉดผ้าขาวม้านุ่มก็จัดเตรียมรูปนะคะไว้ให้พี่ๆนะคะได้ชมได้ช็อปอีกหลากหลายเฉดเลยนะคุณลูกค้านะคะเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอหรือว่านะคะอยากดูอยากชมเพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะจะส่งรูปนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มทำอัลบั้มทำรูปไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ไงเป็นสีเดียวค่ะที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะชุดมินิเดสน่ารักน่ารักแบบนี้ที่นุ่มสวมใส่นุ่มจะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนี่แหละค่ะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมว่านะคะตัดออกมาแล้วสวยตัดออกมาแล้วน่ารักและที่สำคัญมากไปกว่านั้นสามารถใส่นะคะใส่ไปทำงานสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยสวมใส่นะคะชุดไทยสวยๆนะคะไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะบอกว่าถ้ารับสองผืนได้ไหมได้นะคุณลูกค้าลองซื้อก่อนก็ได้ค่ะถ้าซื้อสองผืนแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดชุดนำไปตัดเสื้อไซส์อะไรใดๆก็ได้คุณพี่จ๋าไม่ได้ fix เลยแต่ถ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแบบว่าถ้าอย่างอยากซื้อใช่ไหมสองผืนแต่อยากซื้อคนละสีใช่ไหมเพราะว่าคุณลูกค้ารอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วความยาวชุดไม่เกินสี่ สามสิบห้าคุณลูกค้าใส่ได้ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า คุณลูกค้าบอกโอเคเราสามารถนะคะซื้ออย่างละผืนก็ได้สองผืนสี่ร้อยห้าสิบบาทสองผืนสี่ร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าชัวร์ๆคุณลูกค้านะคะสั่งสีเดียวกันไปสองชิ้นเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความยาวชุดในเรื่องของรอบอกในเรื่องของความยาวแขนคุณลูกค้าอยากตัดแบบไหนคุณลูกค้าให้ช่างวาง pattern ให้ได้เลยนะคะแต่ก่อนตัดขอแนะนำให้อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าจะตัดเป็นรูปแบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถตัดได้เลยคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคุณลูกค้าขายิ่งรีดยิ่งนุ่มยิ่งรีดยิ่งฟูค่ะคุณลูกค้าขาเนื้อฝ้ายแบบนี้ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคุณลูกค้าขาใส่ระบาย ระบายอากาศดีเนาะเนื้อผ้าฝ้ายที่เป็นฝ้ายเนื้อละเอียดด้วยนะต้องขอบอกแบบนี้ว่าเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายเส้นเล็กเนาะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะถ้าคุณลูกค้านำไปตัดเป็นชุดนำไปตัดเป็นเสื้ออะไรใดๆคุณพี่จ๋านะคะขออนุญาตแนะนำเนาะอันดับแรกใช่ไหมคะในเรื่องของกระบวนการตัดคุณลูกค้าอัดผ้ากาวก่อนอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นค่อยวาง pattern ตัดเย็บเนาะแล้วก็การนำมาใช้งานเนาะคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้เลยค่ะสีไม่ตกนะคะแต่เวลารีดต้องรีดด้านในก่อนนะรีดผ้ากาวนะคะให้ยึดกับตัวผ้าก่อนใช้ไฟเบาๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะคุณลูกค้าขาใช้ไฟอ่อนไปถึงไฟกลางห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดคุณลูกค้าขาค่อยๆรีดนะคะให้ผ้ากาวนะคะยึดกับนะคะตัวผ้าอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ลำดับที่สองค่ะก็พลิกนะคะชุดออกมาก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งครั้งค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็จะใส่สวยตลอดวันเหมือนเดิมเลยคุณลูกค้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำดีๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเพราะว่าเราก็ได้นะคะนำผ้ารุ่นนี้แหละนำมาตัดชุดไทยสวยๆนะคะไว้สวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นมาสวมใส่นะคะมาที่ร้านรวมไปถึงนะคะสวมใส่ออกงานด้วยนะสวยแล้วก็น่ารักใช่ไหมคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยถ้าเป็นชุด mini dress นะคะถ้าเป็นชุด mini dress รอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วโอเคนะแล้วก็ความยาวชุดค่ะไม่เกินสามสิบห้านะแล้วก็ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า คุณพี่จ๋าราคาชุดนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาชุดที่นุ่มใส่อยู่เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทคุณลูกค้าสั่งตัดนะคะเป็นชุดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆนะคะแถมไปให้ใช้ฟรีด้วยนะกระเป๋าบิดช็อปสวยๆนะคะผลิตภัณฑ์พรีเมียมอีกหนึ่งอย่างคุณลูกค้าขาแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อาพรค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้าขาวม้านะคะถึงสองเซตค่ะคุณลูกค้าคะสองเซตนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทสองเซตนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้คุณพี่เพนสีค่ะอยู่เขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเซตโปรโมชั่นบอกว่ารับหนึ่งเซตรับหนึ่งเซตคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกผืนผ้าเลือกสีผ้าได้เลยนะคุณลูกค้าค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเหมือนที่นุ่มแจ้งไว้นุ่มนะคะจะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยวันนี้คุณลูกค้านะคะรับหนึ่งโปรเนาะซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะนุ่มส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกแล้วคุณลูกค้านะคะก็สามารถเลือกได้เลยนะจะรับนะคะสีนี้สองผืนจะรับสีนี้นะคะคุณลูกค้าขาอย่างเช่นคุณพี่เนาะบอกว่ารับนะคะสีนี้สองชิ้นนะมีอยู่นะคะคุณลูกค้าขาเราก็จะจัดส่งให้นะคุณลูกค้าขาเราจะอัปเดตล่าสุดให้เลยทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะอัปเดตรูปล่าสุดให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็รับสีนี้อีกสองชิ้นค่ะแล้วคุณลูกค้าก็บอกว่ารับนะคะเฉดสีเหลืองอีกหนึ่งผืนเป็นของแถมขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยแต่วันนี้ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับแค่สองชิ้นได้ไหมจะนำไปตัดเป็นชุดเดทอยากลองตัดก่อนยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะสองผืนสี่ร้อยห้าสิบบาทสองผืนสี่ ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีแอปพลิเคชัน ไลน์ มันจะง่ายมากๆนะคะ เพราะว่านุ่มนะจะสามารถส่งรูปนะคะ ผ้าสวยๆเนี่ยที่นุ่มมาเตรียมไว้นะ คุณลูกค้าจ๋านุ่มถ่ายรูปนะคะทำเป็นอัลบั้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่คุณลูกค้าจะได้สะดวกซื้อสะดวกช็อปแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย หรือว่าเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณพี่นำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้รับหนึ่งโปรวันนี้รับหนึ่งโปรหนึ่งเซตคุณพี่จ๋าซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนเซตนี้จัดส่งให้เลยนะคะจัดส่งวันนี้ค่ะคุณพี่เพนสีขอบพระคุณมากๆเนาะจัดส่งนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ถึงคุณลูกค้านะคะอย่างเร็วสุดๆคุณลูกค้าขาสองวันค่ะอย่างช้าก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมก่อนว่าผ้าผืนจริงขนาดเท่าไหร่คุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่าผืนใหญ่มากเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่มากๆคุณลูกค้าจ๋าขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณพี่จ๋าขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ค่ะแล้วความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าสั่งซื้อหนึ่งผืนละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะจัดส่งนะคะทั่วไทยเลยคุณลูกค้าขาจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ได้ผืนหนึ่งลองซื้อก่อนก็ได้สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสั่งซื้อสองผืนบอกว่าจะไปตัดชุดเนาะอย่างเช่นนะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะลายนี้ใช่ไหมสีเหลืองสองชิ้นแบบนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าเคยซื้อเคยใช้แล้วเนาะผ้ารุ่นนี้สวยนะคะแล้วเห็นที่นุ่มใส่อ้าวตัดออกมาแล้วสวยเนาะเรียบเนียนด้วยนะคะคุณพี่จ๋าอาจผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บใส่สบายค่ะใส่สบายไม่ร้อนค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆแนบเนื้ออยู่ทรงมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าสั่งซื้อสองผืนเนาะอย่างเช่นสั่งซื้อสีเหลืองแบบนี้สองชิ้นใช่ไหมคะสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าจะรับเป็นเซตโปรเนาะรับเป็นเซตโปรวันนี้คุณลูกค้าขาซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะผืนใหญ่จัมโบ้มากผืนใหญ่จัมโบ้มากๆคุณพี่ค่ะไม่งั้นนะนุ่มนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสแบบนี้ไม่ได้นะรอบอกนะคะไม่เกินสี่สิบนิ้วสามารถตัดได้เลยความยาวชุดอยู่ที่สามสิบห้านิ้วค่ะ แล้วก็ตรงความยาวแขนตรงนี้นะคะได้อยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะคุณลูกค้าเนี่ยรอบอกมันนุ่มนี่แหละรอบอกสามสิบหกใช่ไหมแต่ชอบใส่ยาวกว่านี้นะคุณลูกค้าขาชอบใส่เป็นคลุมเข่าลงมาชอบใส่แบบว่าเป็นแขนสามส่วนอะไรเงี้ยคุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนได้เลยคุณลูกค้าขาสองผืนแบบนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทสามารถนำไปตัดเป็นชุดเดรสยาวได้เลยคุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบหรือว่าคุณลูกค้าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ถ้าต้องได้ใช้ผ้าสองชิ้นราคาชุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ถ้าใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวคุณลูกค้าขารอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วความยาวชุดไม่เกินสามสิบห้าความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าของเรานะคะจัดทำ pattern อะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ช่างจัดทำไว้ให้แล้ว ดังนั้นค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้รูปแบบการตัดของตรงคอตรงนี้นุ่มตัดเป็นคอรูปหัวใจใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถเลือกได้คุณลูกค้าบางท่านอาจจะชอบเป็นคอสี่เหลี่ยมอาจจะชอบเป็นคอกลมอาจจะชอบเป็นคอปาดนะคะที่กว้างกว่านี้อะไรเงี้ยคุณลูกค้าบอกนะหรือว่าจะตัดเป็นทรงคอขวดสวยๆแบบนี้ก็ตัดได้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆชอบรูปแบบคอเสื้อแบบไหนทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้สอบถามได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะออกแบบตัดเย็บเองเราไม่ได้ตัดไว้นะต้องขอบอกแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะเราไม่ได้ตัดไว้เพราะว่าช่างของเรานะคะตัดเร็วมากคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราจะมีช่างอ่าอย่างเช่นชุดนี้ใช่ไหมก็จะมีช่างหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นชุดเดรสรูปแบบนี้ก็จะเป็นอีกช่างหนึ่งนะคะที่ตัดให้เรานะคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลากหลายช่างเรามีหลากหลายทีมช่างคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าช่างแต่ละบุคคลมีความถนัดแตกต่างกันค่ะดังนั้นค่ะการที่นะคะเราจะจัดทำนะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเราต้องมีหลายๆช่างคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเสื้อของคุณผู้ชายซึ่งทางร้านของเรานะคะมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นเสื้อทรงซาฟารีของคุณผู้ชายของท่านสุภาพบุรุษก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาค่าตัดถ้าเป็นเสื้อซาฟารีค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วเราก็สามารถเลือกผ้าแล้วก็สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ผ้าอะไรในการตัดเย็บแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าเพราะว่าที่ร้านของเรานะตัดออกมาเพราะว่ามันเป็นงาน pattern เนาะเป็นงาน pattern แล้วถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองสามารถสั่งตัดได้ค่ะการที่คุณลูกค้าจะสั่งตัดได้หนึ่งเลยคุณลูกค้าต้องทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองก่อนอันดับแรกคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มตัดให้ไม่ใช่ปัญหาคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มเนาะใส่รอบอกสามสิบหกค่ะถ้าเป็นชุดเดทนะรอบเอวจะเป็นสามสิบสองสะโพกจะเป็นสี่สิบสองค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยใส่สบายค่ะสวยใส่สบายคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้ไปแบบว่าไปเน้นตรงรอบเอวเยอะแยะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นพุงเลยคุณลูกค้าค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องเผื่อนะคะเวลาเรานั่งด้วยเพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาเรานั่งด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นชุดเดทน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะสั่งตัดเสื้อสั่งตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะสั่งตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะขอบอกก่อนค่ะคุณพี่จ๋าอยากตัดเป็นกระโปรงความยาวเท่าไหร่บอกนะอยากตัดเป็นกระโปรงความยาวที่เท่าไหร่บอกได้เลยคุณลูกค้าขาตัดได้ค่ะสวยมากนะคะสวยมากๆเลยถ้าตัดเป็นกระโปรงนะคุณลูกค้าขาระวังลายผ้าได้เลยนะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะถ้าตัดเป็นกระโปรงนะนุ่มนะคะก็จะอัดผ้ากาวให้ก่อนจะอัดผ้ากาวให้ก่อนแล้วตัดเป็นทรงสอบแบบนี้ก็ได้อยู่ที่การวางลายผ้าคุณลูกค้าอยากได้ผ้ารูปแบบไหนคุณลูกค้าก็บอกได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะเห็นไหม <laughs> เราตัดได้หลากหลายรูปแบบค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานคุณพี่คะผ้าขาวม้าอเนกประสงค์ผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ของเราในวันนี้ซื้อไว้เลยคุณลูกค้าจ๋าซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะซื้อติดตู้ไว้เลยนะเวลาใครไปใครมานะถ้าเรามีผ้าเนี่ยไว้ต้อนรับเนาะคุณลูกค้าขาซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากโห happy มากเลยเขาบอก <laughs> นะคะเขาจะรู้เลยถ้าเป็นแบบผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ที่เป็นเนื้อละเอียดแบบนี้แล้วเป็นแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะเขาจะรู้เลยว่าเนื้อผ้าละเอียด เนื้อผ้าเรียบเนียนนะคะ ใส่ดีมากๆนำไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกแต่ต้องรีดนะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าที่ต้องรีดเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดผ้าฝ้ายเส้นเล็กค่ะ คุณลูกค้าขายิ่งรีดยิ่งนุ่ม ยิ่งรีดยิ่งนุ่มค่ะ ถ้าเป็นชุดแบบนี้ที่เป็นอัดผ้ากาวนะ ขอแนะนำการรีด รีดด้านในก่อนนะคะ คุณลูกค้าขาใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนๆถึงไฟกลางๆแค่นั้นนะคะ รีดด้านในก่อนรีด รีดผ้ากาวให้ติดติดติดกับเนื้อผ้าอีกหนึ่งครั้งสองนะคะ ก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบ คุณลูกค้าขาทีนี้คุณลูกค้าใส่เลย สวยทั้งวัน สวยได้ตลอดวันแบบยาวๆ อันนี้เป็นคำแนะนำจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขาเพราะว่าเนื้อผ้ารุ่นนี้เราอัดผ้ากาวใช่ไหม เราอัดผ้ากาวแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าเราไปซักแบบนี้บางครั้งบางทีเรารีบ เราซักเครื่องนุ่มเดี๋ยวตลอด <laughs> ที่บ้านมีแต่ซักเครื่องนะคะ คุณลูกค้านะ ผ้าที่ทางร้านของเราเลือกนำมาจำหน่าย รวมไปถึงนะคะเนี่ยนุ่มก็เลือกผ้าที่เราจำหน่ายเนี่ยนำไปตัดเป็นชุดนำไปตัดเป็นเสื้อแบบเนี้ยนุ่มนะหนึ่งเลยต้องซักเครื่องได้สีไม่ตกนะ คุณลูกค้าขาแล้วก็ต้องรีดง่าย แล้วก็ถ้าเป็นผ้าขาวม้ารุ่นนี้ทำแบบที่นุ่มบอกค่ะ ตามคำแนะนำที่นุ่มแนะนำก็คือรีดด้านในก่อนจากนั้นก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบ แล้วคุณลูกค้านะคะ ก็ใส่ได้เลยสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆด้วยนะคะ ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้นุ่มขอขอบพระคุณนะ คุณพี่เพนสีนะจ๊ะอยู่เขตพระโขนงอยู่เขตพระนครค่ะ กรุงเทพมหานครคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเซตโปรหนึ่งเซตแปดร้อยบาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านนะคะ คุณลูกค้านะแต่คุณพี่เพนสีโอนเงินชำระเงินให้เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจนะคะ ติดต่อเลือกช็อปนะ คุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แนะนำบอกต่อฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเนาะผ้านะคะที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงนะคะ กดแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจผ้าไทยนะคะ ให้เขาเข้าไปชมไปช็อปรีวิวสินค้าก่อนได้ คุณลูกค้าขาเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนเลย ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามานะ เดี๋ยวนุ่มดูให้ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ แปดร้อย บาทได้ ห้า ผืน แปดร้อย บาทได้ ห้า ผืนค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้จัดส่งไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะ